ต่อมาสัญญาค้ำประกันนะสัญญาค้ำประกันหมายถึงสัญญาที่บุคคลภายนอก คนหนึ่งเรียกว่าผู้ค้ำประกันผูกพันต่อเจ้าหนี้คนหนึ่งเพื่อชำระหนี้ในเมื่อลูกหนี้ไม่ชำระ มีบุคคลกี่คนนะ คนที่1ใครฮะ ผู้ค้ำนะผู้ค้ำประกัน คนที่2ใครฮะ เจ้าหนี้ คนที่3ใครฮะ ลูกหนี้มี3คนละ1 2 3นะ อันเนี้ยเราต้องดูดีๆนะครับผม เรื่องค้ำประกันเนี่ยจะมี3คนนะฮะ มีเจ้าหนี้ ลูกหนี้ แล้วก็ผู้ค้ำประกันนะ หลักเกณฑ์เป็นยังไงมาดูกันนะฮะ เขาบอกว่าลักษณะของสัญญาค้ำประกันเนี่ยเป็นสัญญาที่บุคคลภายนอกจุดเน้นย้ำคือมีบุคคลภายนอกนะฮะทำสัญญาผูกพันตนเองเนี่ยต่อเจ้าหนี้ว่าจะชำระหนี้ ให้เมื่อลูกหนี้เนี่ยไม่ชำระหนี้นั้นในฐานะผู้ค้ำประกัน สัญญาค้ำประกันเป็นสัญญาอุปกรณ์ สัญญาค้ำประกันเป็นสัญญาที่ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือ สัญญา ไม่มีแบบ นะครับผมคำว่าอุปกรณ์เนี่ยจะคู่กับอะไรฮะ คู่กับสัญญาประธาน ประธานคืออะไร ก็สัญญาประธานก็คือสัญญาระหว่าง เจ้าหนี้ไงนะเจ้าหนี้กับลูกหนี้นะครับผมเจ้าหนี้กับลูกหนี้เนี่ยเขากู้ยืมเงินกันใช่ไหมฮะ แต่ว่าค้ำประกันเนี่ยเป็นบุคคลภายนอกนะบุคคลภายนอกเนี่ยตรงเนี้ยเขาเรียกว่าสัญญาอุปกรณ์ เป็นอุปกรณ์นะครับผมตรงนี้เป็นสัญญาประธาน แสดงว่าต้องมีประธานก่อนถึงจะมีอุปกรณ์ได้นะฮะ ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆก็คือเขาเรียกว่าการกู้ยืมเงินอย่างเช่นเรากู้กยศใช่ไหมฮะกยศเนี่ยกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาเนี่ยเรากู้มานะครับผมกู้มาจากธนาคารนี่แหละนะครับผมเพื่อมาจ่ายที่ให้มหาลัยใช่ไหมเพื่อเราจะได้เรียนนะฮะแต่ว่าคนที่ค้ำประกันเราคือใครฮะ คือผู้ปกครองใช่ไหมฮะผู้ปกครองหรือว่าพ่อแม่นี่แหละ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเกิดเรียนไม่จบเราเกิดเรียนไม่จบหรือว่าอาจจะเสียชีวิตหรือว่าต้องออกกลางคันอย่างเงี้ยคนที่ต้องใช้หนี้ให้เราคือใครฮะ คือตัวผู้ปกครองนะคือตัวผู้ปกครองนะครับผมผู้ปกครองเนี่ยเขาก็เลยจะเรียกว่าผู้ค้ำประกันนั่นเองนะผู้ค้ำประกัน อันนี้เป็นยกตัวอย่างเนาะง่ายๆเนาะความรับผิดของผู้ค้ำประกันเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เขาบอกว่า เมื่อใครฮะลูกหนี้เนี่ยผิดนัดไม่ชำระหนี้แก่เจ้าหนี้เมื่อหนี้ถึงกำหนดชำระแล้วนะซึ่งทำให้เกิดสิทธิ์แก่เจ้าหนี้เนี่ยในอันที่จะไปเรียกร้องให้ผู้ค้ำประกันชำระหนี้ ได้แต่นั้น ก็คือว่า ผู้ค้ำประกันนะฮะค้ำประกันหนี้ใช่ไหมมีธนาคารอยู่ธนาคารก็จะไปเรียกกับคนที่ค้ำประกันนะฮะที่เขาต้องมาจ่ายหนี้แทนเรานั่นเองนะ สิทธิ์ของผู้ค้ำประกันคือใครฮะผู้ค้ำประกัน ได้ชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้แล้วผู้ค้ำประกันก็มีสิทธิ์ที่จะไปไล่เบี้ยเงินต้นกับดอกเบี้ยและความเสียหายอย่างใดอันเกิดจากการค้ำประกันนั้นได้จากลูกหนี้ไม่ใช่ว่าผู้ค้ำประกันมาค้ำลูกหนี้แล้วลูกหนี้หนีไปผู้ค้ำประกันจ่ายแทน แต่ว่าผู้ค้ำประกันเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะไปไล่เบี้ยเอาคืนกับตัวลูกหนี้ได้นะฮะตัวลูกหนี้ได้นะดังนั้นเนี่ย แต่ว่ามันก็ยากหน่อยนะเพราะถ้าลูกหนี้ทำไมฮะลูกหนี้มีเงินลูกหนี้ก็คงเอาไปใช้นะฮะคงไม่ ให้ผู้ค้ำประกันไปใช้หรอกใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ย คนที่เราไปค้ำประกันใครเนี่ยเราต้องแน่ใจว่าเขาเนี่ยมีความสามารถในการชำระหนี้นั้นนะฮะ หรือไม่ก็ต้องผูกพันกันด้วยสายเลือดนะอย่างเช่นพ่อแม่ลูกอย่างเงี้ยพ่อแม่ค้ำประกันให้ลูกอย่างเงี้ยนะครับผมหรือว่าพี่กับน้องอย่างเงี้ยนะดังนั้นเนี่ย ค้ำประกันเนี่ยก็ต้องระวังนะระวังนะบางทีใครเขาบอกให้เราไปค้ำประกันเนี่ยเราต้องระวังนะครับผมเพราะไม่งั้นเนี่ย เกิดลูกหนี้นะคนที่เราไปค้ำให้เขาหนีไปเนี่ยเราจะต้องชดใช้แทนนะแล้วก็การที่จะไปตามเรียกร้องเอาจากลูกหนี้เนี่ยนะครับผมมันก็ค่อนข้างยากนะดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีนะครับผมในเรื่องของการค้ำประกันนะฮะ ต่อมาเป็น เขาเรียกว่า ความระงับของสัญญาค้ำประกันนะสัญญาค้ำประกันเนี่ยจะระงับเมื่อไหร่นะเขาบอกว่าเมื่อลูกหนี้ทำไมฮะ ชำระหนี้สิ้นไปแล้วถ้าลูกหนี้เนี่ยจ่ายหนี้หมดไปแล้วเนี่ยค้ำประกันก็สิ้นสุดลงนะเมื่อผู้ค้ำประกันเนี่ยบอกเลิกค้ำประกัน สำหรับกิจการที่ต่อเนื่องกันหลายคราว บางทีเนี่ยมันมีต้องค้ำประกันหลายอย่างใช่ไหมฮะผู้ค้ำประกันเนี่ยก็สามารถบอกเลิกได้นะฮะ ต่อมาเมื่อเจ้าหนี้ผ่อนเวลาให้กับลูกหนี้ ก็คือว่า ผ่อนเวลาก็คือการขยายระยะเวลานั่นเองคำว่าผ่อนก็คือ ขยายนะฮะระยะเวลาให้ลูกหนี้เนี่ยชำระหนี้ได้นานขึ้น ผู้ค้ำประกันก็ได้ขยายไปด้วยนะฮะ ข้อ4คือเมื่อเจ้าหนี้ยอมรับชำระหนี้ จากผู้ค้ำประกันอันนี้หมายความว่าไงฮะ ผู้ค้ำประกันเนี่ย เอาทำไมฮะ เขาเรียกว่าไปจ่ายหนี้แทนลูกหนี้ผู้ค้ำประกันเนี่ยจ่ายหนี้แทนใครฮะแทนลูกหนี้ อย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะก็ถือว่าทำให้ ความสัญญาค้ำประกันเนี่ยระงับสิ้นไปนะครับผม โอเคนะฮะ